วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Blitz Brigade กันนะ ไม่รู้เรียกชื่อถูกไหมก็ผิดก็ขออภัยเกิดผิดก็เมนใต้ล่างกันด้วยนะวันนี้เราก็จะมาเล่นใน เดฟแมท ตืดตืด อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะ พูด ร้ายแรง13บวกขึ้นไปนะ ดูได้ ผมอายุ ไม่บอกดีกว่า <coughs> พูดเสียงดังหน่อย เมื่อไหร่มาเนี่ย จะรอนานนะเกมเนี้ย เออ อุงอิง มาแล้ว แล้วก็รออีกแป๊บหนึ่งตรงนี้มันจะเร็วจะเป็นมันจะ รอนาน มาแล้ว อู้ โอ้อยู่ทีมดีฮะ เราเป็น sniper นะ เรามีเป็น10ตัวเลย โอ้โห ตืด ตืด เล่นเลยครับ มันจะมา ยังไงทีมเราก็ห่วงกว่าฮะ ดองคีฮะ
Double kill. Bloodbath. You are now the
ไปไหนแล้วครับ คนนี้อะ ผมว่าไปทางนี้มันหนีไม่พ้นผมหรอก ไปเลย ไหนว่า
You are now the team champion.
เกือบแล้วไง
Headshot!
เฮดช็อตเลย
Unstoppable!
เฮดช็อต โอ้โอ เราขึ้นไปตรงนั้นมาเป็นทางที่ลับนะ ไม่ ผมรู้ ผมสั่ง น่าจะขึ้นไปได้ เราลองขึ้นไปดู ผมได้ค่าติดเดียวเองครับ อู้ บือ เดี๋ยว โอ้ลูกศรจะหมดแล้ว ผมกลับไปเติมลูกศรก่อน นี่มาแล้ว โอ้โหเสียงโอ้โห โอ้โหเสียงมันมีปืนอะไรสักอย่างปืนนั้นโคตรโหดเลยครับ มันได้ดรอปจากกล่อง มา นั่นไง แล้ว ตายแน่
One minute.
ฮะ กำลังส่องมันอยู่เลย ผมไปจัดมันแป๊บนึง ขอสักกระดอก
Victory!
ผมได้ที่ไหนผมก็ไม่รู้เลย ได้ที่สี่ครับจังหวะนี้ ดูของก่อน น่าอยากได้จัง
Oh yes!
โอ้ยเย้ มีคนออกเกมแล้ว
Has taken the lead.
อันนี้อย่าบินไปให้โง่นะ มันมีทางขึ้นของมันอยู่ดีๆอยู่ มันไม่ค่อยดีพูดผิด ทางขึ้นก็ มีโอกาสต่ำที่จะขึ้นได้ เอ้ยผมเสียแล้ว เจ็บเลย
Your team has taken the lead.
นะฮะ มันอยู่ในนี้อ่ะ มันไม่มีใครเกิดเลย นี่ฮะ
Headshot!
นี่โหโคตรเท่มากคนเท่
Double kill.
เต้นโชว์หน่อย เฮ้อหมอฮะ เมดิก เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวผมดูก่อน น่า ติดมันเคยเล่นเทคเลยติดหน่อย สนุกมาก ก็คล้ายกับทีมฟลอร์เทคนะ เรียกผิด อ๋อไหน มันอยู่ไหน เบะก่อน แล้วก็ตีอะไร ตายมันก็ตาย ขอดูช็อตก่อน ผมต้องการซื้อ ปืนพกอะไรอันหนึ่งนะ ไม่ใช่ เยอะ โอ้ กำลังมันเชลเยอะ แบบนี้ได้มั้ง โอเค ครับบ๊ายบาย